สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กับพี่ใหญ่นะคะ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ใหญ่คะวันลุมพินีหนึ่งสามเจ็ดที่จะมาถึง
อ่าฮะ ครับผม
พี่ใหญ่ มองยังไงบ้างคะแต่ละคู่เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคู่ที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะคือ
โอเคโอเค
เด่นเกรียงไกรกับอาซาฮีคู่นี้พี่ใหญ่มองยังไงคะ
จริงๆไกลตั้งแต่ต่อยวันก็ฟอร์มมันอาจจะไม่ไม่จี๊ดไม่จ้าดนะรุ่มรุ่มดอนดอนเนี่ย
ค่ะ
เพราะช่วงนี้นี่มวยไทยนักมวยญี่ปุ่นเนี่ยที่มาต่อยกับมวยไทยดูเหมือนจะขี่อะไรบางอย่างโดยเฉพาะกับมวยอย่างอาซาอีซึ่งมาจากสายพวกเอวะสปอร์ตเนี่ย
อืม
ค่อนข้างที่จะ
ค่ายนี้เขาดีเนาะ
อ่าค่อนข้างที่จะ มวยไทยค่อนข้างที่จะเก่ง
ใช่
คิดว่าคู่นี้อาซาอีน่าจะดีกว่าครับ
อ่าคู่ต่อมาเลยค่ะเพชร versus ริวยะ
อือฮึ เพชร
คู่นี้
เพชรจริงๆฟอร์ม
เพชรสุด
เพชร
ค่ะ
ครับผมเพชรหลังๆโชว์ฟอร์มดีครับก็ ฟอร์มก็ดีวันดีคืนครับวันนี้เจอกับริวยะริวยะจริงๆเอ่อก็อย่างที่บอกครับว่าจริงๆมวยของเอวะมาต่อยกันนะมวยไทยนี่
ค่ะ ค่ะ
ไม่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 ไปลองเลยแต่อย่างกรณีนี้ผมรู้สึกว่าริวยะอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่
จริง
สำหรับผมนะฮะอาจจะยังไม่จี๊ดเท่าที่ควรนะครับเจอกับเพชรซึ่งซึ่งกำลังแบบดีวันดีคืน
อือหือ อือหือ ใช่
คือคู่นี้ก็ต้องยอมรับว่าริวยะในกระดงกระดูกเนี่ยแม้ว่าจะเป็นญี่ปุ่นก็จริงนะฮะแต่กระดูกมวยนี่เขาไม่เป็นรองเพชรเลย
ค่ะ อืม
แต่ผมยังมองว่าเพชรน่าจะดีกว่าอาศัยความสดสภาพร่างกายที่ดีกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะริวยะซึ่งซึ่งยังไม่มีฟอร์มจี๊ดในวันให้เราเห็นเลย
อ่า มันเท่าไหร่ ใช่
เท่าที่ควรครับ
โอเค คู่นี้มองไปที่เพชรนะคะทุกคนคู่ต่อมาค่ะ
ครับผม
ดวงดาวน้อยกับเรแกน
อ่าคุณที่ต้องชี้ไปทางดวงดาวน้อยเลยนะฮะดวงน้อยน่าจะดีกว่าก็อย่างฟอร์มฟอร์มที่เราเห็นฟอร์มไฟต์ล่าสุดของดวงดาวน้อยทำได้ดีมาก
อ๋อชี้ไปเลยใช่ไหม ดีนะ ค่ะ
ชกได้ดีมากเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าดวงดาวน้อยน่าจะดีได้ดีกว่าแล้วก็น่าจะโชว์ฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง
อืม อ่า
นะครับ
โอเค คู่นี้ดวงดาวน้อย
ครับ
คู่ต่อมาเลยค่ะ คู่นี้คาดว่าหลายๆคน <tsk> จะเอายังไงดี ไปที่ไหนดีก็คือสุริยันเล็กกับกิ่งซางเล็กค่ะ คู่นี้
สุริยันเล็กกับกิ่งซางเล็ก
ค่ะ
เออกิ่งซางเล็กผมผมดูเลยเขาเขาจริงๆเขาเป็นมวยเก่งมันมาแต่นานแล้วมาแต่เนิ่นนานแล้ว
อืม ค่ะ
เพียงแต่ว่าฟอร์มหลังๆอาจจะพอโตขึ้นมามันอาจจะลุ่มๆดอนๆเนาะอาจจะโชว์ฟอร์มได้ไม่เต็มศักยภาพแต่สองไฟต์หลังที่เราเห็นเนี่ยคือเขาโชว์ฟอร์มได้เต็มศักยภาพจริงๆ
อืม
ในขณะที่สุริยันเล็กจริงเป็นมวยที่ดีครับเป็นมวยที่เป็นเป็นมวยที่ดีแต่อาวุธค่อนข้างจำกัด pattern รูปแบบการชกเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่อนข้างที่จะมีน้อยอ่ะคือเราดูทรงเราอ่านทรงออกทุกคนอ่านทรงออกภริยาอ่านทรงออกแน่นอนครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่
อ่ากิ่งซางเล็กก็อ่านทรงออกเพราะฉะนั้น
ใช่
ชัยชนะของสุริยันเล็กมีหน้าเดียวครับคือต่อยนับน็อก
ต่อยให้ร่วง <chuckles>
โอเคเขาจะชนะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่เจอกับกิ่งซางเล็กอย่างที่ผมบอกจริงๆเป็นมวยที่เก่งนะเด็กอาวุธคมเด็ดขาดชกได้ฝีมือ
อืม ใช่ เยอะนะ
คือลุกก็ได้รับก็ได้ผมชอบไปทางกิ่งซางเล็กครับ
ใช่ กิ่งซางเล็กอ่าโอเคค่ะ
ครับผม
อีกคู่หนึ่งค่ะ คู่นี้คาดว่าถ้ามีใครชนะน่าจะได้ชิงสัญญาเนาะ
อืม
เด็ดดวงเล็กกับชิมอน คู่นี้มองยังไงคะ
ครับผม
คือฟอร์มก็กำลัง เด็ดดวงเล็กก็ฟอร์มกำลังดีเหมือนกันชิมอนนี่ก็ดีเหมือนกัน
อืม ผมจริงๆผมชอบเด็ดดวงเล็กผมชอบเด็กเฮียนะผมชอบเด็กเฮียจริงๆผมชอบเด็ดดวงเล็กแต่
เด็ดดวงเล็กใช่ไหมอื ม ค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าชิมองนี่ก็คือเป็นมวยโยชินาริ
อ่า
นามสกุลเดียวกันนารากะ
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าชิมองเนี่ยชิมอนหรือชิมงเนี่ย
อืม เอออะไรก็แล้วแต่
คนไทยจะเรียกชิมงนะ คือเก่งอ่ะคือคือตัวนี้มันมันยิ่งนับวันยิ่งเก่งอ่ะ
<laughs> เก่งจริง
เก่งเก่งอ่ะหลังๆเราก็เห็นความเก่งเขาแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะเอาชนะเด็ดดวงเล็กได้
อืม ค่ะ เอาได้ใช่ไหมคะ
เด็ดดวงเล็กฝีมือดีครับฝีมือดีแต่ปะทะกันแบบภูมิต้านทานนี่อาจจะเป็นรองทางด้านชิมอน
เออ ให้ อ่าคู่นี้มองมาที่ชิมอนนะคะทุกคน
นะครับ ครับผม
คู่ต่อไปเลยค่ะจางเป้ยเหมียนกับทองพูนก็ต้องบอกว่าเออทองพูนนี่มาคิกบ็อกซิ่งครั้งแรกเลยมองยังไงคะว่าแบบจะเป็นยังไงสำหรับคู่นี้
จริงๆผมคนไทยก็เชียร์คนไทยครับก็เชียร์ทองพูนเชียร์เจี๊ยบมาแล้วครับเจี๊ยบเป็นนักมวยที่โอเคเขาก็เป็นคนที่น่ารัก
อือฮึ ค่ะ ล่าตัวเนื้อเนื้อตัวดีมากเลยนะคะที่เมื่อวานเราไปกันมา
ถ้าเรา ใช่ครับเนื้อตัวดีครับแต่เป็นเนื้อตัวในแบบที่ถ้าเป็นภาษามวยก็เรียกว่าไม่เต็มเวทก็คือเขายัง weight weight เขายังไม่ไม่เต็มร้อยยี่สิบห้าปอนด์
อืม อ่าใช่ อืมใช่ใช่
แบบเต็มที่ในขณะจางเปเมียนเนี่ยต่อยในรูปแบบนี้มานานแล้ว
ค่ะ อืม อืม
กระดงกระดูกในรูปแบบนี้คือคือเคยเป็นคู่ชิงกับโจนาธานเดเบลล่า
อ่า
ตอนที่ชิงแชมป์ว่างกันนะฮะเขาเป็นคู่ชิงกันแล้วเกือบจะชนะเดเบลล่าแล้วแต่สุดท้ายก็ก็แพ้เดเบลล่าลงมาเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าดีกรีหรือว่ากระดงกระดูกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งของจางเผยเมียนเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวและการที่เอามวยอย่างเจ้าเจี๊ยบเนี่ยหนึ่งเป็นรองนะหนึ่งคือเรื่องไม่เต็มเวท
ใช่ใช่ อืม จางไป เออ อืม
สองก็คือกติกา
อ่าใช่
สองส่วนนี้ผมดูว่าปะทะไปแล้วเนี่ยเป็นรองทางด้านนักมวยจีนชัดเจนคู่นี้ชี้ไปทางจางเผยเมียนครับ
อืม อ่าโอเคค่ะมาคู่ต่อไปเลยค่ะก็คือคู่ของพี่โจณัฐวุฒิกับโมฮัมเหม็ดเซียซาลานีกติกามวยไทยด้วยคู่นี้
โจงจริงนะผมว่าถ้าแกสภาพร่างกายผมไม่รู้ว่าการมาการมาในไฟนี้ของโจเนี่ยมันจะมันจะเต็มร้อยขนาดไหน
อือหือ
เราไปดูการซ้อมก็โอเคอะในระดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คือมวยอย่างโจผมคิดว่าถ้าเกิดสภาพร่างกายดีๆนะผมว่าก็สู้ได้ทุกคนเพราะว่ากระดงกระดูกฝีมือมวยนี่หายห่วง
อืม ค่ะ ไม่เป็นรอง
หายห่วง
อืม
ในขณะที่เซียซ่าลานี่ก็ก็เหมือนเหมือนจะเริ่มดีขึ้นนะฮะแต่ผมยังชอบโจอ่ะ
ค่ะ ชอบพี่โจมากกว่าใช่ไหมคะ
อ่าชอบยังชอบโจผมหวังว่าโจจะ
อ่า เนาะ
งัดเอาอะไรบางอย่างมาใช้ในไฟนี้
เรา หวังว่าหวังว่าพี่โจจะสามารถเอาชนะได้แล้วก็เชียร์พี่โจเหมือนกันโอเคค่ะคู่ต่อมาเลยเสือแบ็กกับปกรณ์
และเอาชนะได้ ครับ ครับผม ครับ เสือแบ็กกับปกรณ์อืมกระดูกมวยเนี่ยพูดถึงเนี่ยตอนที่ปกรณ์ต่อยเนี่ย
อืม
ผมว่าเสือแบ็กนี่ยังมันคือแบบยังกระดูกมันห่างกันมากนะเอาจริงๆนะ
อืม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 
แต่คราวนี้มันมาต่อยในรายการวันแล้วก็ต้องยอมรับว่าปกรณ์เองก็หายไปพอสมควร
โอ้ยก็
น่าจะหายตั้งแต่ไฟเลยเยส
ปีเกือบปี ใช่ค่ะ
เลยเยสไปนะครับ
อืมเกือบปี
คราวนี้มาเจอกับ เสือแบล็คสิ่งหนึ่งที่เราเห็นในแววตาเสือแบล็คเวลาเรามาซ้อม
อืมอืมอืม
เราเห็นอย่างหนึ่งเห็นก็คือความมั่นใจตัวเขา
ความมุ่งมั่นความมั่นใจใช่ค่ะ
อ่าความมั่นใจเหมือนว่าเขาเขาอยู่ในช่วงที่เลวร้ายที่สุด
อืม
เจอถังถมทั้งสารพัดเรื่องราวที่มันที่มันแย่ๆ
อืม ใช่
แล้วผ่านพ้นมาได้ แน่นอนครับคนที่เคยผ่านพ้นจากข่วงหลุมดำเหล่านั้นมาได้แล้วเนี่ย
อืม โอ้ยต้องมัน
ก็ไม่อยากจะกลับไป
มันต้องสุดๆอะนะอืม
อ่าไม่อยากจะกลับไป ไฟนี้จริงๆแล้วไฟนี้เขารับกระทันหันมากนะแต่ก็
จริงจริงจริง
แต่เขาต้องมั่นใจไม่งั้นไม่รับ
อืม
ไม่งั้นมวยระดับนี้เงินเงินมันเรื่องสำคัญก็จริงนะแต่ก็ไม่ใช่ทุกกรณี
พอตัวนะ เออ อืม
ผมมองว่าเซอร์แบ็กสภาพร่างกายความมั่นใจช่วงนี้กำลังดีครับ
ค่ะ อ่า
ประกรณ์น่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเจ้าปาล์มน่าจะเหนื่อยหน่อย
น่าจะเหนื่อยหน่อยก็
นะครับ ชี้ไปทาง
เสิร์ฟแบล็กนะคะทุกคนคู่ต่อมาค่ะยอดไอคิวกับเอลบรูซคู่นี้ก็ถ้ามีคนชนะเนี่ยก็น่าจะได้ชิงสัญญาเหมือนกันเนาะ
เซอร์แบ็กครับ อืม ครับผม
คู่นี้มองยังไงคะ
เออ คือมัน ถ้าเกิดถ้าเกิดยอดไอคิวชนะอาจจะใช้จังหวะฝีมือเอาชนะ
ค่ะ อืม
อย่างที่เขาเคยเอาชนะคู่ต่อสู้ต่างชาติมาซึ่งแน่นอนชัยชนะในแบบนั้นนะอาจจะโดนคำคอรหาบ้างเอ้ยคุณต่อย play safe เกินไปอะไรเงี้ย
ค่ะอืม
แต่ก็มันเป็นวิถีทางเขาเขาถูกเขาถูกคือมันทรงมวยก็เป็นอย่างนี้เขาถูกสร้างมาเป็นอย่างนี้
อ่าใช่ อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นแบบน็อกก็ต้องเป็นที่เอลบูธ คือเกมมันจะเห็นกันอย่างนี้นะฮะ
อ่าโอเค
เอลบูธมีโอกาสที่จะต่อยนับต่อยน็อกแต่ผมก็อยากให้เชียร์นักมวยไทยครับเชียร์เจ้าเจ้าคิวนะยอยคิวหวังว่าวันนี้เขาในวันนั้นเขาจะคว้าสัญญาได้
โอเค เออ ก็ คว้าสัญญาไปได้เนาะจริงๆแฟนมวยก็เชียร์ให้ยอดไอคิวคว้าสัญญาให้ได้สักทีเนาะหลายไฟล์แล้ว <laughs> ใช่
ครับผม ใช่ก็รอมานานแล้วรอมานานแล้ว
หลายไฟล์แล้ว
ดาราคาเยฟก็ไปซะแล้วเออไปสัญญาแล้วเออ
เออ เรายังคิดไปแล้วเจ้าเอ่อทางย่านยอดไอคิวนี่แฟนมวยก็ยังลุ้นกันอยู่เลย
ครับ
สามเอกับเจ้าเสือใหญ่ค่ะคู่นี้มองยังไงคะ
สามเอกับเจ้าเสือใหญ่ครับ
อืม
จริงๆก็เป็นอีกคู่นึงต้องบอกว่ากระดูกมวยอ่ะ
อืม
ค่อนข้างห่างนะตอนที่สามเอเป็นแชมป์ลุมพินีเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเจ้าเสือใหญ่ตอนนั้นทำอะไรอยู่นี่กระดูกมวยมันห่างกันเยอะมาก
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
คือ คำว่าคนละพศเนี่ยอันนี้เรื่องจริง
อืมอืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมันอยู่บนเวทีแล้วไอ้คำว่าคนละพศมันจะถูกใช้ได้บางกรณี
ค่ะ เออจริง
มันมีหลายๆครั้งที่นักมวยที่กระดูกอ่อนกว่าเกิดที่หลัง
ใช
ก็สามารถเอาชนะรุ่นพี่อันนี้มีอยู่บ่อยๆนะครับ
่ จริง บ่อยเลยแหละ
สำหรับคู่นี้กรณีนี้ปัญหาที่ผมอยากจะถามทางทีมงานไม่ใช่ทีมงานสิอาจจะตั้งคำถามกับทางเจ้าเสือใหญ่เนี่ยก็คือว่าเราไปเห็นเขาแล้วเขาซ้อมเนี่ยเขาน่าจะลดได้
<laughs> อ่า ค่ะ อืม อืมใช่
มีมีความไปได้เลยแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลยว่าน่าจะลดได้เพราะว่ารูปร่างเนื้อตัวเขาลีนมาก
ลดได้แน่นอน อืม ลีนจริง
ปัญหาการลดอย่างก็คือว่าโอเคคุณอาจจะไวขึ้น
อืม
พลังอาวุธมวย damage ทำลูกทำลายล้างมันอาจจะมันอาจจะดีขึ้นหรือเท่าเดิมแต่น้ำอดน้ำทนคุณอะเวลาโดนซ้ายสาม
ค่ะ อืม
เอ เนี่ย
จะทนได้ไหม
คุณจะทนได้ขนาดไหนอันนี้เป็นคำถาม
อ่า
ในขณะที่ สาม เอ ไฟล่าสุดที่ดูที่เราดูนะ
ค่ะ
ต่อยกับตุยรีทัศน์เขาก็โชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างที่จะ
โห ดีมากเลยอ่ะ
ดีมากๆเลยอะดีมากๆจากที่โดนนับแล้วก็พลิกกลับมาเอาคืนได้
ใช่ใช่ ไม่เหมาะไม่เหมาะกับคนอายุสี่สอง
ใช่ใช่ใช่เป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไอ้นั่นมากๆเลยเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากๆสำหรับคู่นี้จริงๆผมควรจะเชียร์มวยเก๋าและสูงวัยอย่าง
เออใช่ค่ะใช่ อืม อ่า
สาม เอ นะ แต่โอเคคิดว่าในวันนั้นคงจะเป็นวันขึ้นลูกใหม่ครับ
อ่า
ของคนรุ่นใหม่ น่าจะดีกว่าครับผมยังยังชอบในความสดในความในความพยายามในความกระหายในชัยชนะของของ
ค่ะ อืมอืมของเจ้าเสือ
ของเจ้าปิ้นนะเจ้าเจ้าเสือใหญ่นะ
อ่า
คิดว่าวันนั้นเจ้าเสือใหญ่น่าจะชนะครับ
โอเคคู่นี้มาที่เจ้าเสือใหญ่นะคะทุกคนคู่ต่อมาค่ะกุหลาบดำกับปตทโอ้โหคนหนึ่งนี่ก็หมัดคล้ายอุกกาบาตอีกคนหนึ่งก็รถถังสอง
ครับผม ก็มันเลือกยากอย่างนะ <laughs> มันก็เลือกยากจริงๆนะแต่ผมเป็นคนที่ชอบชอบทางด้านเจ้ากุหลาบดำมาไหนแต่ไรแล้วเขาก็เป็นมวยที่หนัก
เลือกยากไหมเลือกยาก ค่ะ ค่ะ หนักจริง
หนักที่แบบรู้เรื่องอะ
อืม
ฝรั่งฝรั่งหลายคนโดนอาจจะโดนคนอื่นทนได้แต่โดนโดนโดนเจ้ากุหลาบดำเนี่ยมันจะทนไม่ค่อยได้ยิ่งคู่นี้มันคู่ขี้มากๆเลยนะคู่ขี้มากๆนะ
เออ แบบ อืม ใช่
ผมยังชอบไปทางกุหลาบดำ
อ่า
เอาวัดไปที่ความหนักแล้วกันน่าจะทำลายลูกแข็งแรงลูกทรหดของเจ้าปตทได้แต่ถ้าเกิดต่อยไม่ลงนี่แน่นอนครับปตทต้องตีเจ้า
ปตทได้ โอ้โห ก็แฟนมวยนี่ก็แบบว่าจะมือหักหรือหน้าหักก็ต้องมา
น่านะต้องเลือกเอาเลยคุณต้องเลือกเอาเลยคุณต้องเลือกเอาเลย
อาจจะพี่พี่พี่ใหญ่เลือกไปที่อาจจะมือหักแล้วก็ชนะไป
อาจจะนะอาจเป็นไม่ได้อย่างนั้นอาจจะเป็นไม่ได้อย่างนั้น
โอเคค่ะ
ครับ
มาที่คู่เอกของรายการเลยตะวันฉายกับหลิวโอ้โหแบบคู่นี้ก็เป็นคู่ที่แบบว่าแฟนมวยตั้งหน้าตั้งตารอดูเนาะ
ครับ ครับ
พี่ใหญ่มองยังไงคะคู่นี้
อืมหลิวจริงๆเป็นมวยเหมือนอันนี้ผมดูมาหลายครั้งนะ
อืม
หลิวเหมือนเป็นมวยที่ไม่มีอะไรนะในความรู้สึกผมนะคือแบบเป็นมวยที่แบบค่อนข้างทื่อๆ
ค่ะ อืม
อาวุธนำหรืออาวุธอาวุธนำอ่ะค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ในความรู้สึกผมนะอาจจะมีครับคิกเตะนำไปหน่อย
อืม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 
ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ผมดูเหมือนไม่มีอะไรไม่เก่งอันนี้ในความรู้สึกผมไม่เก่งแต่หลายไฟหลิวก็แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นมวยที่เหนือคาดอ่ะอันนี้อาทิเช่นไฟที่ชนะโนอิริอ่าผิดคาด
อ่ะ อ่ะ อืม โอ้โหใช่
ผิดคาดจริงๆเขาเป็นมวยที่แต่บทจะแพ้นะก็แพ้แบบ
อืม แพ้แบบขาด
อ่าแพ้อย่างเซซ่ารานี่อย่างเงี้ย
เออใช่ใช่
เออบทจะแพ้ก็แพ้อย่างนี้เลย
อืม
คือผมรู้สึกว่าปัญหาของหลิวอย่างหนึ่งก็คือความความวาในฟอร์ม
อ่า
วันนี้โชว์ดีวันนี้โชว์ไม่ดีแต่โดยพื้นแล้วเราก็เห็นอยู่ว่ามวยโอเคถ้าทำได้เป็นพี่เอกถ้าทำไม่ได้ก็แน่นอนก็ต้องเป็นผู้ร้ายกลายเป็น
จบ อ่าฮะ
คือมวยตะวันฉายเนี่ย
ค่ะ
เราก็รู้อยู่เขามีแข้งมีอาวุธนำที่ดี
ใช่
ลูกถีบที่ดี
ใช่
ตรงจุดนี้อาวุธนำอาวุธนำที่หลากหลายออกได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าตะวันฉายอยู่ในฟอร์มที่ดีอยู่ในฟอร์มที่ตัวเองมั่นใจฮะ
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าหลิวเนี่ยไม่น่าจะต้านทานเขาได้
ไม่น่าต้านได้
อ่าฮะอ่าฮะ
เออก็
ไม่น่าต้านได้ถ้ายิ่งแบบกำลังแบบอยู่ในช่วงแบบ top form นี่อาจจะมีเหมือนคู่ต่อสู้อย่างอย่างไฟต่อยกับอ่าจามานหรือว่าไฟในต่อยกับคีเรียเลย
อืม อืม เออโอ้โห
อาจจะต้องมีอะไรบางอย่างไม่ครบอ่ะ
ดีมากเลยนะ แขนหักไม่ก็ขาหักเลยนะต้องมา
เพราะว่าหลิวว่าเป็นมวยที่เดินเดินเข้ามาหา
ใช่ อืม
คือมั่นใจในในความแข็งแกร่งมากเกินไปแต่ในขณะเดียวกันอย่ามองข้ามลูกหนักของตะวันฉาย
ตัวเอง อืมอืม โอ้โหตะวันฉายนี่ลูกหนักจริงก็ฟันธงไปที่
ครับ ตะวันฉายครับ
ตะวันฉายโอเคขอบคุณพี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ